What's on the other side of inhibition? No apologies, my baby. How do you do? 'Cause I'm feeling so good. Ooh.
งและได้แสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เป็นเวลา เก้าสิบ วันบนโลกมนุษย์ มหาจึงพากันไปถามพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะก็บอกว่าบัดนี้พระศาสดาธรรมดา ประชาชนก็ต่างซักถามว่าแล้วเมื่อไหร่พระศาสดาจะกลับมา พระอนุรุทธะจึงให้คำตอบว่าเมื่อถึงวันมหาปวารณา พระศาสดาถึงจะเสด็จกลับสู่โลกมนุษย์ ประชาชนรวมตัวพากันบอกว่าหากพระพุทธเจ้ายังไม่กลับแล้วก็ พวกตนจะอยู่ชุมนุมและไม่ออกไปจากที่นี่ จากนั้นก็เริ่มพักแรมกันโดยที่ไม่มีหลังคาครับ และน่าแปลกมากว่าบริเวณนั้นเนี่ยผู้คนก็กลับไม่เปียกฝนหรือว่ามีสิ่งสกปรกใดๆมาก่อกวนเลย เป็นมงคลที่หาได้ยากยิ่ง เราช่างมีบุญเหลือเกิน เทวดาและมนุษย์ก็ต่างเห็นกันหมดโดยที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้น พระพุทธเจ้าก็เปล่งฉับพลันรังสี เป็นออร่าที่คล้ายๆกับซุปเปอร์ไซย่าตามภาพวาด อันนี้เขาเรียกฉับพลันรังสีนะครับ ประชาชนที่มุงดูต่างปรารถนาอยากเห็นพระพุทธองค์ บางคนก็อยากเป็นพระพุทธเจ้ากันหมด พวกเทวดาก็ลงมาทางบันไดทอง พวกมหาพรหมก็ลงทางบันไดเงินสองด้าน เทพบุตรนักฟ้อนชื่อว่าปัญจสิกขะถือพิณสีเหลืองดุจผลมะตูมยืนอยู่เบื้องขวาเพื่อเล่นเพลงบูชา มาตลิสังคาหกเทพบุตรก็ยืนทางซ้ายถือของหอมบูชา ท้าวมหาพรหมก็กางฉัตรให้ ท้าวสยามก็ถือพัดวาลวิชนี พระศาสดาเสด็จเดินลงพร้อมด้วยบริวารเหล่านี้ ไปหยุดหน้าประตูสังกัดนคร เมื่อพระพุทธเจ้ากลับมาถึงโลกมนุษย์แล้ว พระองค์ได้ตอบข้อสงสัยของมหาชนตามวิสัยของแต่ละคนครับ ตั้งแต่ปุถุชน พระโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี รวมไปถึงวิสัยของพระอรหันต์และพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตร พร้อมกับทรงยกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นผู้มีปัญญามากกว่าพระรูปอื่นในที่นี้ เรื่องราวของยมกะปาฏิหาริย์ในวันเทโวโรหะก็จบลงตรงนี้ครับ ส่วนเรื่องของการตักบาตรเทโวเนี่ยก็มีเรื่องเล่ามาจากว่าประชาชนที่มารอรับเสด็จไม่สามารถจะถวายอาหารลงบาตรได้ จึงได้นำข้าวสาลีมาปั้นเป็นก้อน แล้วก็โยนลงใส่บาตรของพระพุทธองค์ จนกลายมาเป็นประเพณีนิยมที่เรียกว่าข้าวต้มลูกโยน โดยจะเอาข้าวเหนียวห่อด้วยใบมะพร้าวเป็นหางยาวไว้เพื่อใส่บาตรในวันนี้ ก็เหมือนข้าวต้มมัดนั่นแหละครับ ในปัจจุบันจึงได้อัญเชิญพระพุทธรูปขึ้น แล้วก็มีบาตรวางตั้งอยู่ข้างหน้า จากนั้นจะมีคนลากล้อเลื่อนไปอย่างช้าๆ พระสงฆ์ก็จะเดินเรียงตาม ให้ชาวบ้านเอาข้าวต้มลูกโยนมาโยนใส่บาตรครับ เป็นการจำลองเหตุการณ์ที่พระพุทธองค์เสด็จกลับมาจากเทวโลกนั่นเอง เรื่องราวของพระพุทธเจ้าเปิดโลกก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้ และเพื่อนๆสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยครับ แต่วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Construction complete. Unit lost. Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ GameXone Chanel เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระมาลัยที่มีเพื่อนๆอยากฟังเรื่องนี้มากแอดไม่ใช้เวลาเรียบเรียงอยู่นานมากเพราะว่ามีความยาวมากนะครับเป็นเรื่องที่อยู่นอกพระไตรปิฎกแต่มักจะได้รับความนิยมคู่กับเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกนะครับพระมาลัยเนี่ยก็เป็นวรรณกรรมที่แต่งขึ้นในสมัยพุทธกาลก็มีทั้งรูปแบบนิทานพื้นบ้านหรือมีแบบพระสูตรแบบบทสวดหลายชนชาติมากมันก็จะมีหลายภาษากระจัดกระจายกันไปครับและเรื่องราวที่เล่ากันอย่างแพร่หลายนั้นมีอยู่ว่าในอดีตกาลณตัมพปนิทวีปหรือว่าเกาะลังกามีพระอรหันต์รูปหนึ่งมีชื่อว่าพระมาลัยเถระเป็นผู้มีบุญญาธิการและมีฤทธิ์มากคล้ายกับพระโมคคัลลานะสามารถลงไปโปรดสัตว์นรกและสามารถขึ้นไปบนสวรรค์ได้เป็นพระเถระที่ได้รับการนับถือมากในหมู่ชาวลังกาพระมาลัยจำพรรษาและบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้านกำโพดคามอยู่มาวันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังจะเข้าฌานนั้นก็ได้เห็นพระจันทร์ทรงกลดขึ้นเป็นนิมิตหมายอันดีในการท่องเมืองนรกท่านจึงเข้าฌานใต้ต้นโพและดำดิ่งไปอย่างนรกเมื่อท่านไปถึงเมืองนรกแล้วก็เห็นร่างของสัตว์นรกดิ้นทุรนทุรายอยู่ในหลุมเพลิงขนาดใหญ่เผาไหม้สัตว์นรกไม่หยุดหย่อนก่อเกิดเสียงโหยหวนไปทั่วกลุ่มนรกพระมาลัยเนี่ยสงสารมากจึงได้บันดาลฝนเทลงมาดับไฟกลุ่มนรกให้สัตว์นรกหายเจ็บปวดและแสบร้อนได้ชั่วขณะหนึ่งน้ำในกระทะทองแดงก็มีรสหวานเหมือนน้ำผึ้งให้สัตว์นรกได้ดื่มกินประทังความหิวและก็เกิดพายุพัดพาต้นงิ้วและอีกานรกให้ปลิวหายไปจากนั้นพระมาลัยก็เทศนาสั่งสอนสัตว์นรกพวกสัตว์นรกได้สำนึกในบาปที่ตนได้กระทำมาพร้อมกับกล่าวว่าหากได้ฟังธรรมของท่านตอนอยู่เมืองมนุษย์พวกเราก็คงไม่อยู่ในสภาพนี้และฝากให้พระมาลัยกลับไปบอกญาติๆให้ตั้งอยู่ในบุญกุศลและช่วยทำบุญอุทิศส่วนกุศลมาให้พวกตนด้วยเมื่อพระมาลัยลงไปอย่างนรกแล้วก็เอาข่าวไปบอกกับญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์ให้หมั่นทำบุญและอุทิศส่วนกุศลตั้งอยู่ในศีลห้าและไปอย่างตำบลต่างๆเรื่อยมาเมื่อสัตว์นรกบางส่วนได้รับการอนุโมทนาบุญก็หมดกรรมไปอยู่สวรรค์ครับในเวลาต่อมาพระมาลัยก็ได้เดินทางไปอย่างเมืองนรกอีกครั้งหนึ่งแต่แล้วก็ต้องพบว่าเพลิงนรกก็ยังคงไม่ดับคราวนี้พระมาลัยได้ยินเสียงร้องอันดังและเห็นผู้คุมนายนิรยาบาลเนี่ยกำลังทำโทษสัตว์นรกเหล่านั้นโดยการเอาเหล็กร้อนนาบบ้างตักน้ำเหล็กต้มเดือดๆในกระทะเทกรอกใส่ปากนรกพวกนั้นบ้างเอาหอกแหลมทิ่มแทงและโยนไปในกระทะบ้างดูแล้วน่าสยดสยองยิ่งนักทันใดนั้นพระมาลัยก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังลั่น เมื่อหันไปก็พบว่าเป็นเสียงหัวเราะของพญายมราชพระมาลัยก็เลยเข้าไปถามว่าโยมคือพญายมราชใช่หรือไม่พญายมราชก็ตอบถูกแล้วพระคุณเจ้าข้าคือพญายมราชผู้มีหน้าที่ลงทัณฑ์ทรมานคนที่มาตกนรกแห่งนี้ท่านเองก็คงเป็นผู้มีบุญญาธิการไม่ใช่น้อยถึงได้ลงมาที่นี่ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่พระมาลัยจึงถามยมราชว่าทำไมโยมถึงปล่อยผู้คุมลงโทษสัตว์นรกอย่างทารุณโหดร้ายเช่นนี้ พญายมราชก็หัวเราะพร้อมกับพูดว่าพระคุณเจ้าเข้าใจผิดแล้ว ความจริงข้าไม่ได้โหดร้ายอะไรเลยแถมยังเมตตาด้วยซ้ำพระมาลัยได้ยินก็งงยิ่งนักและถามว่าปราณีอย่างนั้นหรือ คนของโยมเคี่ยนตีทิ่มแทงร่างของพวกเขาจนแทบขาดทั้งกรีดร้องและก็ดิ้นทุรนทุรายแต่โยมก็ยังนั่งหัวเราะอยู่ได้นี่น่ะเหรอที่เรียกว่าเมตตาปราณีพญายมราชได้ฟังก็อุทานว่าชดโตะเดี๋ยวก่อนพระคุณเจ้าท่านอย่าเข้าใจผิดเช่นนั้นทุกอย่างเป็นเพราะกรรมที่สัตว์นรกเหล่านั้นทำไว้ต่างหากกรรมเหล่านั้นกำลังกลับมาทำร้ายคนพวกนั้นอยู่ณเวลานี้ก็ไม่มีใครสามารถห้ามหรือขอร้องให้ช่วยเหลือพวกเขาได้เลยใครทำกรรมใดก็ต้องได้รับผลอย่างนั้นแหละท่านพระมาลัยได้ยินเช่นนั้นก็ถามต่อไปว่าแล้วที่โยมบอกว่าเมตตาปราณีเนี่ยหมายความว่าอย่างไรยมราชจึงกล่าวว่าตามกฎของนรกมีอยู่ว่าเมื่อยมทูตนำคนตายมาที่นี่ข้าจะให้สุวรรณเปิดดูกรรมดีถ้าใครทำความดีไว้มากก็จะส่งเขาไปสวรรค์แต่ถ้าทำชั่วมากก็จะส่งเขาไปลงโทษในนรกขุมต่างๆแต่หากทำบุญและทำบาปก้ำกึ่งกันข้าพเจ้าก็จะถามถึงกุศลที่เขาเคยทำมาถ้าเขาตอบไม่ได้ก็จะถามถึงเทวทูตทั้งหมดห้าประการถ้าพวกเขาระลึกในความดีก็จะปล่อยพวกเขาไปอย่างสุคติภูมิข้าพเจ้าจะยกตัวอย่างให้ฟังเทวทูตที่หนึ่งข้าจะถามพวกเขาว่าเจ้าเคยเห็นเด็กทารกนอนเลอะขี้เยี่ยวอยู่ในผ้าอ้อมแล้วหรือยังเมื่อเห็นแล้วคิดอะไรได้บ้างหรือไม่ถ้าสัตว์นรกตอบว่าเคยเห็นแต่ไม่คิดอะไรยังคงประมาทในความดีอยู่ข้าพเจ้าจะถามเทวทูตที่สองต่อว่าเจ้าเคยเห็นคนชราเนื้อหนังเหี่ยวย่นบ้างหรือไม่เมื่อเจ้าเห็นแล้วคิดอย่างไรถ้าสัตว์นรกตอบว่าไม่เห็นอะไรและไม่ได้คิดอะไรยังประมาทอยู่ในความดีข้าพเจ้าก็จะถามเทวทูตที่สามต่อว่าแล้วเจ้าเคยเห็นคนป่วยบ้างไหมถ้าเขาตอบว่าเคยเห็นแต่ไม่ได้คิดอะไรแสดงว่าเขายังประมาทอยู่ข้าพเจ้าก็จะถามเทวทูตที่สี่ต่อว่าแล้วเจ้าเคยเห็นคนตายบ้างหรือไม่ถ้าเขายังตอบว่าเห็นแต่ไม่ได้คิดอะไรเลยก็แปลว่ายังประมาทในความดีอยู่ข้าพเจ้าจะถามเทวทูตข้อห้าเป็นข้อสุดท้ายว่าเจ้าเคยเห็นนักโทษถูกเฆี่ยนตีหรือถูกประหารบ้างหรือไม่ดูแล้วรู้สึกอย่างไรถ้าเขาตอบว่าดีแล้วมันสมควรต้องตายและไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่นแปลว่าเห็นการเวียนว่ายตายเกิดแล้วเมื่อถึงเทวทูตข้อห้าแล้วก็ยังประมาทอยู่ข้าพเจ้าก็จะส่งสัตว์นรกตัวนั้นไปใช้กรรมถ้าหากพวกเขาตอบได้เพียงข้อเดียวข้าพเจ้าก็จะปล่อยไปสวรรค์นี่ถึงเรียกว่าข้าพเจ้ามีความเมตตาปราณีไงล่ะพระคุณเจ้าแต่พระมาลัยก็ยังคงสงสัยว่าการที่โยมส่งไปลงโทษจะเรียกว่าเมตตาได้อย่างไรยมราชจึงตอบว่าไม่จริงหรอกพระคุณเจ้าตัวข้าพเจ้าก็เสมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมื่อลูกหรือลูกศิษย์ทำผิดก็ต้องลงโทษดุด่าเฆี่ยนตีเพราะความรักเมตตาปราณีเพื่อสั่งสอนให้พวกเขาเป็นคนดีมีศีลธรรมกลัวในบาปบุญคุณโทษให้สำนึกตัวนี่คือความเมตตาปราณีของข้าพเจ้าเมื่อพระมาลัยได้ยินเช่นนั้นก็ได้แต่ยอมรับว่าก็ถูกของโยมนะโดยสรุปคือพญายมราชมีหน้าที่ตัดสินกรรมดีกรรมชั่วแค่ในนรกขุมตื้นๆเท่านั้นและพิพากษาเฉพาะคนที่มีความดีหลงเหลืออยู่และสามารถระลึกถึงความดีที่เคยทำไว้ได้เท่านั้นเพราะว่าบางคนเนี่ยทำดีมาทั้งชีวิตแต่พอใกล้ตายก็จิตเศร้าหมองและพลาดมาร่วงลงนรกยมราชก็เลยช่วยเหลือให้ระลึกได้จึงถือได้ว่าจริงๆแล้ว ยมราชแม้ว่าจะหน้าตาน่ากลัว แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นความเที่ยงธรรมคนหนึ่งครับ จากนั้นยมราชก็อาสาพาพระมาลัยไปทัวร์นรกทั้งหมด นรกขุมแรกชื่อว่า ยันตะปาสานะนรก เป็นภูเขาสองลูกเคลื่อนที่กระทบกันอยู่ตลอดเวลา บดกระแทกสัตว์นรกอย่างน่าเวทนายิ่งนัก จะเอาสัตว์นรกมาโยนเข้าไประหว่างภูเขาหินสองอันนั้น และก็จะถูกบดขยี้ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมาน พอตายไปก็ regenerate ฟื้นกลับมาใหม่ แล้วก็ถูกบดขยี้อีกครั้งครั้งแล้วครั้งเล่าจนกว่าจะหมดกรรมชั่วที่ได้กระทำมา ยมราชก็อธิบายว่า คนพวกนี้ตอนเป็นมนุษย์ ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทรมานสัตว์เห็นความเจ็บปวดนี้เป็นเรื่องสนุก เห็นชีวิตเป็นสิ่งไม่มีค่า ไม่มีความเวทนาสงสาร เมื่อพระมาลัยเห็นก็ตกใจยิ่งนัก พร้อมกับอุทานว่านี่แค่นรกขุมตื้นๆเองหรือ โทษจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตช่างรุนแรงเสียจริงๆ และได้แต่ปลงสังเวชว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พวกตกปลาโชว์แล้วโชว์ด้วยความสนุกสนานเนี่ยก็นรกขุมนี้เลยครับ จัดไปครับผม ขุมต่อมาก็คือทุสานรก เป็นนรกขุมที่มีกำแพงใหญ่ปิดล้อมเอาไว้สี่ด้าน มีประตูเหล็กขนาดใหญ่อยู่ตรงกึ่งกลางกำแพงด้านหนึ่ง เมื่อประตูเปิดออก ข้างในมีบึงสาบัวน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ดูแล้วช่างน่ารื่นรมยิ่งนัก มีกลุ่มสัตว์นรกที่หิวน้ำ ต่างวิ่งเข้ามาดื่มน้ำในสระนี้เป็นจำนวนมาก แต่เมื่อดื่มน้ำเข้าไปแล้ว มันก็กลายเป็นแกลบเพลิงเผาผลาญอยู่ในท้อง ได้รับความทุกข์ทรมานจากข้างในอย่างทุรนทุรายยิ่งนัก สาเหตุเป็นเพราะว่าเคยทำชั่วโดยการวางยาพิษในอาหาร เพื่อฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้อื่น พระมาลัยเห็นก็ได้แต่ปลงว่าช่างน่าสังเวชแท้ ถ้าตอนเป็นมนุษย์พวกเจ้าไม่ได้ก่อกรรมชั่ว พวกเจ้าก็คงไม่เป็นแบบนี้ ส่วนนรกขุมต่อมาก็คือ ปิสกาปัปพตะนรก เป็นดินแดนที่มีลักษณะลานหินกว้างใหญ่ มีภูเขาสี่ทิศที่มีลูกหินร้อนกลม ตั้งอยู่บนเขาทั้งสี่ทิศ ตรงกลางก็มีลานหิน ถูกนายนิยบาลเนี่ยไล่ต้อน ใช้แส้เคี่ยนให้ไปกองรวมกัน และก็มีลูกหินร้อนกลม กลิ้งลงมาทับบดขยี้ร่างกายจนแผดเผาสัตว์นรกตัวนั้นจนมอดไหม้ ร่างกายก็แหลกละเอียดสลายไป แล้วก็ regenerate ขึ้นใหม่จนกว่าจะพ้นกรรม กรรมจากการฆ่าสัตว์และทรมานสัตว์ด้วยการใช้ไฟนาบ หรือบดตามตัวของสัตว์จึงได้มาโดนบ้างในนรกขุมนี้ครับ ขุมต่อมามีชื่อว่าอาโยกุละนรก เหล่าสัตว์นรกจะวิ่งกรูมากินอาหารที่แสนอร่อยในห้องแห่งหนึ่ง แล้วก็ทำเสียงแบบกอลัมน์ว่าอาอาหารของข้าน่ากินจุงเบย หลังจากอาหารเข้าไปในท้องแล้ว มันก็กลายเป็นก้อนเหล็กไฟแดงฉาน เผาไหม้ร่างกายจากภายใน ทะลุลำไส้ออกมาอย่างน่าสังเวช เป็นผลกรรมจากการเห็นผิดเป็นชอบ เคยเป็นข้าราชการแต่ทุจริต ยักยอกทรัพย์มาเป็นของตนเอง ฉ้อราษฎร์บังหลวง ถามอะไรก็แกล้งไม่รู้ไม่รู้นะฮะ จึงได้มาตกนรกขุมนี้ และกินก้อนทองแดงร้อนเช่นนี้ ใครบ้างที่น่าจะลงนรกขุมนี้ก็รู้กันนะครับผม ขุมนรกต่อมามีชื่อว่า โลหะกุมพีนรก เป็นแดนกระทะทองแดง กว้างและลึกอย่างละหกสิบโยชน์ มีลักษณะพิเศษอยู่ตรงที่มีหม้อเหล็กแดงขนาดใหญ่เท่าภูเขา ตั้งอยู่บนเตาไฟแดงๆที่ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา เป็นหม้อน้ำทองแดงผสมด้วยก้อนกรวดเหล็ก เดือดพล่านอยู่ตลอดเวลาขนาดใหญ่ พวกสัตว์นรกจะถูกต้มในกระทะทองแดงจนกว่าจะหมดกรรม และก็จะตายแล้วตายอีกครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าเคยด่าบริภาษสมณะผู้มีศีล ปรามาสคนทำบุญ ด่าพระด่าเจ้าที่สงบเสงี่ยม จึงได้มาลงนรกขุมนี้ครับ ขุมต่อมาเนี่ยชื่อว่าสิมพลีนรก สิมพลีนรกก็คือนรกป่างิ้วที่มีหนามแหลมคม ลำต้นสูงลิ่วและร้อนดังไฟ ด้านล่างมีนายนิยบาล คอยเอาหอกทิ่มแทงให้ปีนขึ้นไปต้นงิ้วนรก และข้างล่างก็มีหมานรกไล่กัด ถ้าปีนขึ้นไปก็ได้รับความเจ็บปวดมาก แต่ถ้าหนีลงมาก็ถูกหมาฉีกร่างเป็นชิ้นๆ และก็ยังโดนหอกของนายนิยบาลทิ่มแทงอีกน่ากลัวยิ่งนัก และข้างบนก็ยังมีอีกาปากเหล็กหล่นไปที่หม้อต้มน้ำทองแดงแถมอีก เป็นผลกรรมมาจากการผิดศีลข้อสามที่แอบมีชู้มีกิ๊ก หรือล่วงประเวณีผัวเมียของคนอื่นครับ ขุมต่อมาชื่อว่าตามโพธนะนรก จะจับสัตว์นรกมาหน้าแผ่นเหล็กร้อนทาบหลัง ร้องเจ็บปวดโหยหวนเป็นอันมาก เพราะกรรมจากการเคยใช้วาจาหลอกเอาเงินผู้อื่น และก็จะถูกลงโทษด้วยการตักน้ำกระทะทองแดงเดือดๆกรอกใส่ปากจนปากไหม้ดูแล้วน่าเวทนายิ่งนัก ส่วนสัตว์นรกอีกตนถูกนายนิยบาลเอาคีมเหล็กดึงลิ้นออกมาจากปากอย่างโหดเหี้ยม อันนี้คล้ายๆกับคติญี่ปุ่นที่เป็นกรรมของพวกตอแหลหลอกลวง และก็ยังมีสารพัดการทรมานเช่น เอาเลื่อยเล่ตัวจนได้รับความเจ็บปวดเป็นอันมาก สะสมกับกรรมที่เคยโกหกตอแหลนั่นเองครับ และยมบาลก็สรุปโปรแกรมทัวร์ว่านรกขุมหลักเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ขุมอันได้แก่ หนึ่ง โลหะกุมพีนรก สอง สิมพลีนรก สาม อาสินนขานรก สี่ คือตามโพธนรก ห้า อโยภุพันนรก หก ปิสกปพัตถนรก เจ็ด ทุสานรก แปด สีโลสิตานรก เก้า สุนัขขานรก และสิบ ยันตปสานนรก
อาจช่วยท่านได้ ท่านประมุขอั้งเพื่อต้องการตอบแทนน้ำใจผู้น้อย จึงมอบตำแหน่งให้กับข้า
เอียคัง ทำไมเจ้าพูดจาเหลวไหลเช่นนี้
ทุกท่าน สิ่งที่อยู่ในมือจอมยุทธเอี้ยพวกนี้
New construction options.
เป็นของศักดิ์สิทธิ์ของพรรคเราอย่างแน่แท้พี่น้องท่านใดมีความแคลงใจ
Building. New construction options.
ก็มาตรวจสอบดูได้เลย
Construction complete. Building. New construction options. Construction complete. Building.
เพื่อเพื่อล้างแค้นให้กับประมุขอั้ง
Building. Construction complete. Unit ready.
ถูกต้อง
Select target.
นี่เป็นความแค้นระหว่างพรรคเรา
Building.
อึ้งเยซือและนักพรตชวนจิต
Unit ready.
เพียงแต่ว่าโจรเฒ่าพวกนั้นโหดเหี้ยมเจ้าเล่ห์วรยุทธ์สูงส่ง
Unit ready.
ไม่ใช่เรื่องที่จะทำในเวลาอันสั้นได้ยังต้องวางแผนกันก่อน
Building. Construction complete.
ประมุขเอี้ย
Building.
คำพูดของท่านหมายความว่าไง
Construction complete.
ตอนประมุขอ้างยังอยู่บุญคุณความแค้นก็แยกแยะ
Unit ready. Building.
ท่านผู้เฒ่ามีคุณ ทดแทนมีแค้นชำระ
Construction complete.
การทดแทนคุณชำระแค้นของท่านผู้เฒ่าเป็นสิ่งที่เรานับถือเสมอมาคำว่า
Building. Unit ready.
วางแผนของท่านนี่ได้พวกเรายอมรับได้ยังไง
Construction complete. Unit ready.
พี่น้องทุกท่านโปรดฟังข้าก่อน แค้นของท่านประมุขอั้งข้าต้องชำระแน่ แม้ว่าวันนี้จะจับตัวฆาตกรมาไม่ได้ แต่ผู้สมรู้ร่วมคิดถูกข้าจับมาได้แล้ว
ใครอ่ะ ฆ่ามันก่อนเลย ผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ย
เอาตัวพวกเขามา
อยู่ไหน อยู่เนี่ย
นั่งอยู่ตั้งนานนั่งอยู่ตั้งนานแล้วนึกว่าใคร
เอา ไหน
ทำไมจะเป็นพวกเขา
ประมุขเอี้ย
แล้วทำไม
พวกเขาสองคนเป็นศิษย์ของประมุขอั้งจะทำร้ายอาจารย์ได้ยังไงกัน
ก็เพราะเช่นนี้ ถึงยิ่งต่ำช้าไปใหญ่ สองคนนี้ทรยศอาจารย์ความผิดร้ายแรง
เอี้ย ทำไมเจ้าพูดจาสกปรกเพียงนี้
ชั่วช้าไร้ยางอายอีกครั้งต้องคิดให้พวกเราเนี่ยสร้างบารมีให้ตัวเองถ้าหากสามารถคลายจุดพูดออกไปได้คงดี
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวนี้นะอะไรครับประมุขเขาทั้งสองเปี่ยมคุณธรรม ผู้ไหนเอาชีวิตเป็นประกัน เรื่องประมุขถูกทำร้าย ต้องไม่เกี่ยวกับพวกเขาแน่
ประมุข เขาทั้งสองเป็นศิษย์ที่ประมุขอ้างสอนมากับมือเรื่องนี้ต้องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลย
เข้าใจผิดแน่ๆ
เจ้ามีสิทธิ์พูดหรือไง
จะพูด
ทุกท่านเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ว่าข้าไม่เชื่อคำท่านประมุขแต่เป็นเพราะว่านี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับการล้างแค้น จะปรักปรำใครไม่ได้ปล่อยคนผิดก็ไม่ได้ หวังว่าท่านประมุขจะสอบสวนเพิ่มเติมให้ความจริงกระจ่างออกมาเพื่อทุกคนยอมรับทั้งจากปากจากใจ
ได้ งั้นข้าจะถามให้แน่ชัด พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องตอบ ถ้าข้าพูดถูกให้พยักหน้า ถ้าไม่ถูกก็ส่ายหน้า หากคิดปกปิดแม้แต่น้อยอย่าโทษว่ากระบี่ไร้ใจ ข้าขอถาม แม่นางผู้นี้คือบุตรสาวอึ้งเอียซือใช่หรือไม่
Building. Construction complete. Unit ready. Construction complete.
เจ้าไม่พูด เราจะถือว่าเจ้ายอมรับ
Construction complete. Unit ready. Unit ready.
ข้าจะถามอีกครั้ง แม่นางผู้นี้คือบุตรสาวอึ้งเอียซือ ใช่หรือไม่
Cannot deploy here. Unit ready. Construction complete.
อ่า
Unit
นี่มันคำถามบ้าบออะไร อีกครั้งจงใจใส่ความพี่ก๊วยเจ๋งเจ้าอย่าหลงกลเขาเด็ดขาดนะ
อึ้งเอียซือยกบุตรสาวให้กับเจ้า ใช่หรือไม่ นักพรตชวนจินเคยสอนวรยุทธ์ให้กับเจ้า ใช่หรือไม่
Unit ready. Building. Unit ready.
นี่ที่ซื่อบื้อไม่ว่าเขาถามอะไรเจ้าก็ส่ายหน้าแค่นี้เขาก็ให้เจ้าพูดแล้ว
พี่น้องทุกท่าน ถ้าโจรน้อยผู้นี้พูดตรงดีเช่นนั้นก็ให้เขาตายอย่างสบายหน่อย ผู้เฒ่าทั้งสอง ลงมือเถอะ
จะทำอะไร
อย่าฆ่านะเขาเข้าใจผิดกันแน่
กล้าขัดคำสั่งเหรอ
คนนี้ภักดีต่อพรรคเป็นอย่างมากเลยอย่าให้เกิดศึกภายในเลยนะ
ทรยศพรรคเลย
อะไร อ่ะ
อย่าอย่า
รายงาน รายงานประมุขคิวชอยยิ่งประมุขพรรคฝ่ามือเหล็กขอพบครับ
ทำไมแต่พ่อลวงโลกก็มาที่นี่ด้วย
พรรคฝ่ามือเหล็กจะมานี่ทำไม
คิ้วมาขอพบ
ยังไงก็ต้องพบสักครั้ง เอาตัวศิษย์ทรยศสองคนนี้ไปขังเอาไว้รอฟังคำสั่ง
ได้ รบกวนผู้เฒ่าแพ้ควบคุมโจรชั่วสองคนนี้ด้วย คุณทั้งสามเชิญลงเขาไปกับข้า ที่แท้ก็ประมุขคิ้วที่ใช้ยุทธขนานนามว่าฝ่ามือเหล็กลอยน้ำนี่เองเสียมารยาทแล้วที่ข้ามาช้า
อาวุโสคิว ท่านนี้คือประมุขพรรคกระยาจกรุ่นที่สิบเก้าประมุขเอี้ยว
ประมุขคิ้ว ฝ่ามือเหล็กคู่นี้ของท่านบารมีสะเทือนไปทั่วทิศ ผู้น้อยเลื่อมใสในชื่อเสียงของท่านมานานแล้ว วันนี้ได้พบนับว่าโชคดีนะ
วีรบุรุษเกิดจากคนหนุ่ม ประมุขเอี้ยกล่าวเกินไปแล้ว
อันนี้ต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่
ออกอะไรมา
หนักนั่นสมบัติ
พี่น้องทุกท่าน ท่านนี้ก็คือประมุขพรรคฝ่ามือเหล็กผู้โด่งดังในยุทธภพประมุขคิ้วคิ้วโชยยิม
มาพัฒนาจบเราทำไมกันนะ
มาที่นี่ทำไมนะ
ไม่เข้าใจ
นั่นน่ะสินั่นน่ะ
วันนี้เป็นงานชุมนุมประจำปีของพรรคกระยาจกเมื่อข้าคิ้วโชยยิ้มมาแล้วต้องไปมามือเปล่านะ นี่เป็นน้ำใจเล็กน้อยจากท่านอ๋องหวังว่าพี่น้องทุกท่านจะรับไว้
ได้ ผู้เฒ่าทั้งสี่ นำเงินทองของมีค่าแจกจ่ายให้พี่น้องทุกคน ประมุขคิ้ว โปรดบอกท่านอ๋องด้วย ขอบคุณคำชี้แนะและความห่วงใยพรรคเราจะลงใต้ในเร็ววันแน่นอน
เอาเอางั้น
ที่แท้เอี้ยงคังชิงตำแหน่งประมุขก็เพื่อให้พรรคอพยพลงใต้
แต่ พระประมุขเอี้ย พรรคเราเลี้ยงชีพด้วยการขอทานเงินทองของมีค่ามีประโยชน์อะไร อีกอย่าง สิ่งพรรคกระยาจกนับแสนคนจะยอมถูกบีบบังคับเลยประมุขไตร่ตรองด้วย
ประ ในเมื่อทุกที่ก็คือบ้านไม่ได้ต้องแบ่งเหนือใต้ด้วย
นี่เจ้า ฉายาประมุขอั้งยาจกอุดรก็เป็นที่รู้ แล้วเราจะละทิ้งกิจการทางเหนือง่ายๆได้ยังไงแล้วอีกอย่าง พรรคเราภักดีต่อชาติเรื่อยมาเป็นศัตรูกับชาวกิมมาทุกรุ่นวันนี้จะปล่อยพวกกิมมาคอยบงการได้ยังไงพวกกิมเอาเงินทองมากองให้ต้องมีแผนช่วยแล้วนะท่านประมุขไตร่ตรองด้วย
ประมุข
ผู้เฒ่าลูก พระยาจกต้องฟังเจ้าหรือฟังประมุขกันแน่
หากประมุขทรยศต่อเจตนารมณ์ของประมุขอั้งก็จะนับผู้น้อยแม้ตายก็ไม่เยอะ
ผู้เฒ่าทั้งสาม พวกท่านเห็นว่ายังไง
ขอเพียงประมุขสั่งมาผู้น้อยน้อมรับบัญชา
นี่เจ้า
ดี ศิษย์พระกยาจกจงฟัง ตั้งแต่พรุ่งนี้อพยพลงใต้ มุ่งหน้าสู่ตอนใต้แยงซีเกียงไม่กลับเหนืออีก
ประมุขประมุขไม่ได้เด็ดขาดนะ
พี่น้อยเจ๋งเลิกดูสักที เวลาสำคัญแบบนี้มัวงออะไรของเจ้าอยู่นะ
ประมุขที่กินเราโยกลงใต้ ก็เพราะพวกเราอยู่ทางเหนือคอยขัดขวางแผนการของพวกมันน่ะทำให้พวกมันยกทัพลงใต้ลำบาก ท่านลองคิดดูนะเมื่อพรรคเราโยกลงใต้ ทหารกิมต้องบุกลงใต้ฆ่าชิงทรัพย์ ถึงตอนนั้นชาวบ้านต้าซ่งจะทำยังไง
ประมุข ท่านเองก็เป็นลูกหลานของต้าซ่ง ให้พวกกิมมาทำการอย่างสำเร็จไม่ได้นะ
จริงเลยจริงเลย
ไม่ได้นะ
พวกเจ้าจะขัดเถียงประมุขตัวเองอย่างนั้นเหรอ
จนเท่า ที่อย่ามายุยงให้เราแตกแยก
ทั้งปากพื้นของเจ้าเป็นสุนัขรับใช้พวกกิมจะชัดเลย
มาซบ
เจ้า
หุบปาก
ไตร่ตรองด้วยประมุข หากประมุขคนเก่ายังอยู่ ท่านต้องไปรับปากเรื่องนี้แน่
ตอนนี้ข้าคือประมุข ข้าคือคนสั่ง
หากประมุขต้องการทำเช่นนั้นจริงพวกเรา ก็ได้แต่ใช้ความตายต่อต้าน ผู้เฒ่าลูก เราชุบช่วยกับแม่นางอึ้ง ต้องรบกวนท่านให้ช่วยแล้ว
Unit lost. Unit
ประมุข
Cannot deploy here.
โปรดยกเลิกคำสั่งด้วย
Construction complete. Unit ready. Building. Unit promoted. Unit Construction complete. Unit ready. Building.
ประมุขเอี้ย
Construction complete.
พี่น้องทั้งสองใช้ความตายขอร้อง
Building.
หรือว่ายังไม่พอ
Construction complete. Unit promoted.
ถ้าจะให้พวกกิมใช้เป็นเครื่องมือไม่ได้
Unit ready. Player defeated. Unit ready. Our ally is under attack. Unit ready. Player defeated. Unit ready. Building. Unit ready. Construction complete. Our ally is under attack. Building. Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. Construction complete. Our ally is under attack. Building. Unit ready. Building. Construction complete. Building. Construction complete. Unit ready. Our ally is under attack. Unit ready. Training. Unit ready. Unit ready. Player defeated. You are victorious. Unit ready.